สวัสดีครับทุกท่านผมพรหมพงษ์ครับ ครับผมวันนี้จะพาทุกท่านไปดูพระเมืองอุตรดิตถ์กันครับ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อกล่อมวัดบางกะพีครับ หลวงพ่อกล่อมวัดบางกะพีนี้ท่านตาม ประวัติบอกว่า ท่านสร้างพระปิดตารุ่นนี้ประมาณปี 2514 นะครับ พระปิดตาหลวงพ่อกล่อมวัดบางกะพีนี่มีชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้วครับ ตั้งแต่ผม หัดอ่านหนังสือพระดีกว่ายังไม่ถึงกับเล่นพระนี่ก็ได้ยินชื่อเสียงของท่านแล้วนะครับ หลวงพ่อกล่อมวัดบางกะพี แต่ข้อมูลของพระหลวงพ่อกล่อมวัดบางกะพีเนี่ยหาศึกษาได้ยากมากนะครับ ส่วนใหญ่ที่เอาลงในหนังสือจะกระจัดกระจายอยู่มัน ข้อมูลไม่อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ ก็เลยหาข้อมูลยากมากๆสำหรับหลวงพ่อกล่อมวัดบางกะพี ที่ยากก็คือ ผมไม่รู้ว่า มีกี่พิมพ์มีกี่เนื้อแล้วก็มีกี่ขนาด อยากรู้ตรงนั้นนะครับ เพียงแต่ว่าข้อมูลหาศึกษาได้ยากมากๆอาศัยดู หลักๆที่ ในการพิจารณาของผมก็คืออาศัยดูการดูธรรมชาติความเก่าเป็นสำคัญแล้วก็แม่พิมพ์เป็นสำคัญนะครับ ธรรมชาติความเก่านี่ ทุกท่านต้องใช้เวลาในการศึกษานะถึงจะดูรู้ว่าธรรมชาติความเก่า เก่าขนาดไหนอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับมันต้องใช้เวลาในการศึกษาเยอะๆครับ แต่แม่พิมพ์นี่สามารถศึกษาด้วยการดูการอ่านการเปรียบเทียบได้ครับ แม่พิมพ์ของหลวงพ่อกล่อมวัดบางกะพีนะครับท่านจะเป็นพระปิดตานั่งขัดสมาธิเพชร แต่ระหว่างหัวเข่าทั้งสองด้านจะมีเส้น เส้นหนึ่งที่ขีด พาดมาระหว่างหัวเข่าครับ จะมีเส้นหนึ่งคือเส้นนี้พาดระหว่างหัวเข่าทั้งสองด้านก็เลยเกิดเป็นช่องขาด้านซ้าย ช่องขาด้านขวาแล้วก็จะมีช่องบนพิเศษขึ้นมาอีกจุดหนึ่งผมไม่แน่ใจว่า ท่านแกะพิมพ์แบบนี้ทำไมนะครับแต่ว่าเป็นพระปิดตานั่งขัดสมาธิเพชรนะครับ ส่วนแม่พิมพ์ก็คือส่วนใหญ่นะครับ แม่พิมพ์ท่านจะแกะ แขนด้านซ้ายอะครับวงแขนด้านซ้ายนะครับเรียกว่าวงแขนดีกว่า วงแขนด้านซ้ายจะกว้างกว่าวงแขนด้านขวา นะครับ เป็นแบบนี้ทุกองค์เลยนะครับ จะแกะ วงแขนด้านซ้ายกว้างกว่าวงแขนด้านขวานะครับ ครับผมหลังไม่มียันอะไรนะครับหลังเป็นหลังแบบหลังเบี้ย หลังเป็นแบบหลังเบี้ย ก็ดูประมาณก็ดูวิธีดูก็ดูประมาณนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อกล่อมวัดบางกะพี้ ก็คือดูการวางขาว่าเป็นวางขาขัดสมาธิเพชรแล้วก็มี เส้นพาดระหว่างขา ด้านซ้ายด้านขวาจนเกิดเป็นช่องเกิดมาอีกช่องหนึ่งกลายเป็น3ช่องนะครับ อันดับ2ก็คือ วงแขนด้านซ้ายขององค์พระ จะกว้างกว่าวงแขนด้านขวา เกิดจาก ช่างองค์คนเดียวกันในการแกะแม่พิมพ์นะครับ ที่เอามาให้ทุกท่านดูวันนี้ก็คือจะมี3ขนาด 3ขนาด3เนื้อ3อย่างเลยนะครับ นะฮะ ก็คือ ที่ผม เก็บสะสมมาได้ก็จะมีขนาดแบบนี้ครับ จะมีองค์ใหญ่องค์กลางองค์เล็กนะฮะ องค์ใหญ่นี่ก็มี3เนื้ออีกองค์ใหญ่นี่เป็นเนื้อผงคุกลัก องค์กลางนี่เป็นเนื้อผงชุบลัก องค์แรกเป็นเนื้อผงองค์สุดท้ายเป็นเนื้อผงนะครับ องค์สุดท้ายนี่เป็นเนื้อผง เอาใหม่นะครับก็คือองค์ใหญ่นี่เป็นเนื้อผงคุกลักก็คือเอาลักกับผงมาคลุกกันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ แล้วก็ องค์กลาง นี่เป็นเนื้อผงชุบลักก็คือปั้นลูกแป้งแล้วเป็นแกะ กดกับแม่พิมพ์แล้วก็เอามาชุบลักอีกทีหนึ่งนะครับก็เลยมีลักอยู่ข้างนอกไม่ได้ลักไม่ได้ผสมอยู่ในเนื้อ องค์ที่3นี่คือ เป็นเนื้อผงล้วนเลยครับไม่ชุบลักครับ หลักการดูก็มีประมาณนี้นะครับแต่ว่าธรรมชาติความเก่านี่ถ้าใคร ชอบ สะสมพระต้องศึกษาให้เยอะๆนะครับสภาพความเก่าขององค์พระนี่ก็สำคัญเหมือนกัน นะครับอันนี้ด้านหลังทั้ง3พิมพ์ ผมไม่แน่ใจว่า ท่านสร้างมากี่ขนาดนะครับ แต่คาดว่า ท่าน กดพระแล้วก็แจกไปกดพระแล้วก็แจกไปเป็นแบบนี้ครับ พอแม่พิมพ์สึกก็แกะขึ้นมาใหม่แกะขึ้นมาใหม่ผมก็ไม่รู้ว่าไม่มีข้อมูลเลยว่าพระของ หลวงพ่อกล่อมวัดบางกะพีเนี่ยมีกี่ขนาด มีกี่รุ่นกันแน่ครับ แต่ที่อยู่ในมือก็คือเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะ ดูด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับ หลังเป็นแบบหลังเบี้ยนะไม่มียัน ครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับในการพิจารณาพระหลวงพ่อกล่อมวัดบางกะพี้อุตรดิตถ์ ครับผม สวัสดีครับ